รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ
เรื่องเล่าชาววิทยา
รายการที่จะนำเสนอนะครับสาระความรู้สิ่งดีๆนะครับให้คุณ ผู้ชมนะครับได้รับรู้รับทราบกันเกี่ยวกับเรื่องราวในมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็เรื่องราวในคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะครับวันนี้คุณมีสาระหรือเกร็ดความรู้อะไรมาแนะนำให้กับน้องๆบ้างครับ
เรามาดูกันที่ประวัติครับประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยบูรพาครับ เอาที่ตั้งกันก่อนเลยครับที่ตั้งอยู่เลขที่ 169 ถนนลงหาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เนื้อที่มีทั้งหมดประมาณ 647 ไร่โดยมีพิธีสถาปนาขึ้น เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2498 นะครับ เราจึงถือกันว่าวันที่ 8 กรกฎาคมหรือว่าเรียกสั้นๆว่า 8 กรกฎาคมนะครับ ของทุกปีเนี่ยเป็นวันคล้ายวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยนะครับโดยในวันที่ 8 กรกฎาคมเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่แม่ครับ
วันที่ 8 กรกฎาคมครับตอนช่วงเช้าครับของทุกปี นิสิตทุกคน และคณะอาจารย์ครับได้ไปวิ่งจากเขา อะไรครับพี่ชวน
เขาสามมุก
ครับ
เขาสามมุกก็วิ่งลงมาเหยียบ A เหยียบ A ถีบ F อะไรก็ว่าไป นะเอาให้กระจายกันไปเลยทีเดียว
เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นทุกปีครับ
ตอนนี้คุณนนท์กำลังพาน้องๆไปชมที่ไหนนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันบนสะพานลอยบริเวณหน้ามอนะครับ
ก็จะมีอะไรนะครับห้างแหลมทองบางแสน
แล้วครับเดี๋ยว
ตอนนี้เป็นไงครับเดินเข้ามอ
ตอนนี้ จากพี่เดินเข้าไปในมอครับจากทางซ้ายมือของพี่นะครับจะเป็นหอศิลป์นะครับ ภายในหอศิลป์นี่จะมีแบบ นิทรรศการต่างๆครับ ดูเดินชมได้ครับให้ความเพลิดเพลินไปอีกแบบเหมือนกันนะครับ
แสดงเรื่องราวประวัติของชาวชลบุรี
ใช่ครับ
ง่ายๆกันเถอะ
นะครับเห็นรถสีเหลืองๆไหมครับอันนั้นเขาเรียกว่ารถอะไรนะครับ
รถ2 บาท
รถ2 บาท
ทันไหมพวกคุณทันไหมทันหยอดเหรียญไหม
ไม่ทันครับ
ผมก็ไม่ทันครับ
รถ2 บาทนี่เป็นยังไงครับพี่เปาครับ
ขอบคุณมากก็ได้ไม่ได้พูดเลย
ที่บอกว่า2 บาทเนี่ย
ที่นี่ตอนแรกเขาเก็บตังค์ตอนนี้เขาไม่เก็บแล้วรถสมัครนี่ใช้บริการฟรีบริการส่งทั่วทั้งมหาวิทยาลัยบูรพาเลยตั้งแต่หน้ามอยันหลังมอก็ว่าไปก็จะมีเขาเรียกทุกคณะ
อ่า
ไปทุกคณะเลยทุกสถานที่อยากไปไหนก็ไป น้องจะขึ้นได้ที่บนฟุตบาทจะมีป้ายอยู่ป้ายรถเหมือนป้ายรถเมล์ประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
ก็จะมีสองสายคือสายสีน้ำเงินกับสายสีแดง นี่อยู่ในส่วนไหนครับเนี่ย
อันนี้เราต่อกันมาต่อจากรถเหลืองเมื่อกี้ครับเดินเข้าไปอีกนิดนึงจะเป็นลานธรรมนะครับลานธรรมบริเวณนี้ครับส่วนมากจะเป็นการทำอะไรนะครับเรียกว่าอะไรครับ
กิจกรรมของพุทธศาสนิกชน
กิจกรรม
อ่าใช่
ครับ
พุทธศาสนิกชน
ครับ
มาค้าเข้าพรรษา
เวียนเทียน
จะมีการ
เออเวีย
บ่อย
ทำใช่มีการเวียนเทียนนะครับ
ถัดมาก็จะเป็นอาคารอะไรครับคุณแม็ก
ถัดมาครับ
คุณแม่ครับ
อาคารเฉลิม
อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ
อ่า ใช่
จริงๆก็
60 ปี
60 ปีครับ
ครับผม
สั้นๆว่าตึกเคนั่นเองตึกเคก็มี
ใช่ครับ
โอเค
ทั้งหมด3 ส่วน
สามส่วน
สามส่วน
มี KA KB KC ซึ่ง KC นั้นก็มีโรงอาหารในตัว
โรงอาหารครับ
อร่อย KB เรามีอะไรบริการครับในชั้นล่าง
ลิฟต์ครับ
เฮ้ย
KB จะมี
ไม่ใช่เหรอ
ลิฟต์แล้วก็จะมีที่ถ่ายเอกสาร
สำนักคอมพิวเตอร์สำนักคอมพิวเตอร์นะครับให้ความสะดวกสบายในด้านของห้องประชุมการ
อ๋อ
ใช่ครับ
ติวกัน นะครับมี
สำคัญเลย ATM
ใช้ทำไมคุณทำไม
กดเงินได้
อ่า
กดเงินกยศ
กดเงิน
อ่า <laughs> ใช่ครับ
เรียนนี่ไหมไง
กดเงินกยศ
ที่เห็นในภาพนะครับจะเป็นบริเวณหน้าศูนย์อาหารนะโรงอาหารของเรานะครับบริเวณ
หน้า KC
KC นะครับ
นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนี่อะไรครับตรงนี้
นี่คือ
อันนี้คือที่สำคัญมากเลยครับของมหาลัยเราอีกที่หนึ่งเลยครับ
อาคารพปรครับอาคารพปรนี่ทำอะไร
อาคารพปรหรือสำนักงานอธิการบดีใช่
ทำอะไร
ใช่ครับ
ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่จะไปไหนกันเนี่ยครับเนี่ย
ไปดรอปเหรอครับ
ไปดอก <laughs> ไม่ใช่ครับ
ไป drop หรือลาออก
เราไม่ได้นะครับ
ลาออกก็ไม่ใช่อ๋อกำลังจะแนะนำน้องๆว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้างคุณเปาอันไม่อยากพูดน้ำลายบูดแล้ว
เรา
คือจะบอกก็ไม่รู้ไม่เคยไปเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็มีแบบว่ามีปัญหาเขาเรียกกองทะเบียนไงมีปัญหาเรื่องระบบของในการเข้า ระบบของการลงทะเบียนมีตารางทับซ้อนหรือว่าจะไปขอย้ายคณะย้ายสาขาเราจะพูดถึงมีทั้งหมดกองคลังและทรัพย์สิน
ของทางทรัพย์สินอยู่ชั้นไหนชั้น 3
ชั้นสาม
ชั้น 3 จ่ายค่า
เอาไว้จ่ายอะไรเอาไว้จ่าย
แล้วนอกจากนั้นยังมีครับ
หอ จ่ายค่าเทอมล่าช้า
จากนั้นยังมีนี่ครับไอ้ไปรษณีย์ครับ
ได้หมด ไปรษณีย์
เออใช
ไปรษณีย์ครับ
่
ใครที่ต้องการส่งข้อเอ้ย
สำคัญส่งไปรษณีย์
อ่
ส่งไปรษ
ส่ง
า
ณีย์
จดหมายว่างั้นเถอะ
ใช่
เราพาคุณผู้ชมมาที่ไหนไม่ใช่มาที่ไหนคุณผู้ชม
อาคารทำนงบัวศรีครับอาคารแห่งนี้คือ
รวมศูนย์รวมกิจกรรมต่
อ่า
ใช่
างๆตากบาตรทุกวันพฤหัสพระราช อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
พระราชทานปริญญาบัตร
เออ
ตอนนี้เราพาไหนเยื้องๆกันเป็นอะไรอาคารสำนักคอมพิวเตอ
สำนักคอมพิวเตอร์ครับ
ร์
มีไว้ทำอะไรครับ
เราเอาไว้ทำอะไรครับ
ไอ้นี่ไงรหัสผ่านเวลาเข้าระบบอะไรเงี้ พอเราคือรหัสผ่านมันอย่างเงี้ยหมดอายุ
อ่า อ่า
เราไปขอเปลี่ยน password ได้นั่นเองแล้วก็มีบริการในใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆนะแล้วก็
อ่า อ่า เดี๋ยวนี้เป็นไงขอ password โดยการเสียบบัตรประชาชนปื๊ดเดียวได้เลย
เสียบัตรประชาชน อ่าสะดวกสบายมากเลยนะครับ
ต่อมาครับอะไรเนี่ยอาคารสีส้มๆเป็นไงคืออะไรครับเนี่ย
คือหอสำนักงานหอสมุดครับ
อ่า อ่า
สำนักงานหอนะเออ
หอสมุด
สำนักหอสมุดอ่า
สำนักหอสมุด เออ
หอสมุดรู้สึกว่า
มีกี่ชั้น
ลิ้นคุณจะพันกัน <laughs> มีทั้งหมด7 ชั้นครับ
มีกี่ชั้น ชั้นไหนบ้าง
ชั้นหนึ่งก็จะเป็นบริการหนังสือภาษาอังกฤษชั้นสองจะเป็นภาษาไทยนะครับชั้นสามก็จะเป็น
ชั้นหนึ่ง อ่าครับ รู้สึกจะเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่ใช
เอาไม่ใช่ครับ
่
เอาเป็นว่าน้องๆเข้าไปดูก่อน
เขาไปดูจะรู้
อ่า
เอาดูเองนะครับ
เอง สำคัญนอกจากหนังสือเรียนที่เราไปยืมกันแล้วอ่ะ
ยังมีอะไรครับ
มีสัตว์มากมายหนังสือพิมพ์บทความและงาน
อ่า
ใช่
วิจัยนิยายการ์ตูนทุกอย่างสิ่งอย่าง
อ่า หิว หิวหิวก็มานี่ได้เป็นไงคุณไม่ใช่เซเว่น
เซเว่น อะไรอ่ะ
ชั้นหนึ่ง
เรามีร้านสวัสดิการร้านค้า
อ่า ใช่
ขายอาหาร ในหอสมุดนี้ด้วยนะ
อืม
ว่าจะเป็นพวกซีดีเราก็มีขายนะคุณทันสมัย
อ๋อ หรูครับหรู
รู้นะครับผม
เดี๋ยวจะบอกว่าบรรยากาศด้านในเดี๋ยวนี้ไฮโซมากประตูเปิดเองปิดเอง
ใช่ครับ อ่า
ตอนนี้ ไปที่ไหนกันครับเนี่ย
อันนี้เราเดินทางมาที่กอง กิจการนิสิตครับ
ทางเข้าตรงนี้มีอะไรบ้างครับมีอะไรแนะนำให้กับน้องๆได้รับทราบกันบ้าง
ที่ทางเข้า อ่ะก็
อ๋อ
ของเรา
<laughs> ก็จะมีเขาเรียกอะไรศูนย์ให้คำปรึกษา
ใช่
แก่นิสิตด้วยต่างๆก็ หรือไม่มีทุนทรัพย์ก็ขอทุนได
ขอทุน้
อ่า
นอกจากเรื่องทุนก็จะมีใช้ชั้นบน
ชั้นบน ก็จะเป็นสำนักคอมพิวเตอร์อีกเหมือนกันให้บริการได้อีก
ใช่
ใช่ครับ
เยอะมากสำนักคอมพิวเตอร์ของมอเราเยอะมากจะเป็นโรงอาหาร
จริงแล้วนอกจากเนี้ยนอกจากที่เราติดต่อให้คำปรึกษาแล้วเรื่องสำคัญของน้องๆคือเรื่องของประกันอุบัติเหตุนั่นเอง
อ่าใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยเขาเรียกเกิดอุบัติเหตุขึ้นรถชนหกล้มอะไรก็ตามนะ
อ่า
ใช่เราสามารถรักษาพยาบาลเนี่ยได้ฟรี
ขึ้นมาที่นี่ได้ชั้นสองบันไดเด็กเลี้ยว
ขวา
ขวา เลี้ยวขวา
ใช่แต่ว่า น้องๆเนี่ยต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองนะ
โรงพยาบาล เท่านั้นนะครับเท่านั้น
ซึ่งก็จะรักษาการอย่างดี
ไม่ต้องสำรองจ่ายใช่ไหมคุณถ้าไปมหาลัยเราแต่ถ้าไป
ที่ไปคลินิก
คลินิกที่อื่นมาเราต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วค่อยมา
ไปคลินิกต้องสำรองจ่ายมาก่อน
ใช่
เบิกคืนได้
ใช่ครับที่กองกิจนี้ยังมีอะไรอีกบ้าง
แต่ไม่อยากจะบอกว่าหมอหล่อมาก
อ่า ต้องลองไปดูครับต้องลองไปดู
ฉันไปมาแล้ว ตอนนี้คุณกำลังพาไปไหนนะฝั่งตรงข้ามเป็นไงฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นอะไรครับกยศ
กยศครับอืม
กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
ใช่ครับ
ศูนย์หนังสือจุฬา
อ่า
สหกรณ์
และเซเว่น
ชั้น
มีเซเว่นด้วยนะครับ
เซเว่นเซเว่นที่นี่ถ้าใครจะนัดกันตบเชิญนะครับปิดเซเว่นเราปิดเซเว่นเรา
ใช่ครับ ปิดครับ สามทุ่มครึ่งนะครับ
ชั้นบนก็จะเป็นองค์การนิสิตกับสภานิสิตใช่ไหมครับแล้วนอกจากตรงนี้ที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมมากมายในการนัดกันติวหนังสือ
ใช่ครับ อ่า
หารายได้พิเศษโดยการสอนพิเศษแล้วก็ยังมีการรับบริจาคเลือดทุกๆ3 เดือนที่สภากาชาดไทยจะมารับบริจาคถึงที่นี่เลย
อ่าครับ
ไม่ธรรมดานี่ไงครับศูนย์หนังสือจุฬาหาซื้อได้นะครับเสื้อแลบเสื้อกาวที่นี่ก็มีขาย
ศูนย์จุฬา ใช่ใช่มี
นอกจากตรงนั้นนะทีวีพลู
มาอีกแล้วทีวีพูมาอีก
มี
มาอีกแล้ว
แล้ว
ขาย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็น
ต่อไปครับร้านสหกรณ์
นี่คือสหกรณ์
ทางการ นี่ร้านค้าสหกรณ์ถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกเราจะได้เงินปันผลในช่วง
อ่า อืม
ของปลายปีด้วย
อ่า
นี่ก็จะสอนนี่ก็จะสอน
กยศกยศตรงนี้อะไรครับสีฟ้าฟ้ามีคนเยอะแยะ
ติดกันครับติดกับกองกิจการนิสิตนะครับเป็น
ศูนย์
ศูนย์กิจกรรม
ศูนย์กิจกรรม
กิจกรรมนิสิต
นิสิต 2
ครับศูนย์กิจกรรมนิสิตสอง
ครับ
อย่างที่เห็นครับจะมีมาเป็นพวกเต้น cover ก็มาซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นบีบอยเล่นตล
กิจกรรมต่าง
อ่าใช่ใช่
กรำได้หมดนี่มีกระจกส่องให้ดูด้วยนะผีเอ๋ผีอะไร
ใช่ ใช่
ๆมีภาษาอะไร
ประมาณนี้
นี่มาไฮไล
เขียวเขียวอะไรไฮไลท์ของเราสระ
ท์ของมหาลัยของเรานะครับ เราเรียกว่าสระมรกต
มรกต สระมรกตเป็นที่ศูนย์กิจกรรมนัดพบคู่เกย์คู่ทอมคู่ดี้ผู้หญิงผู้ชายได้หมด
ใช่ ใช่ครับอ่า
ณจุดนี้นะให้อาหารปลาก็ตรงนี้นะคุณ
ครับผม ใช่แล้ว
อ่าครับ
เตะ
มีอะไรจะพูดอีกไหม
ออกกำลังกายเยอะแยะมาก
ออกกำลังกายเยอะแยะแต่มันไม่มีอ่า
ช่วงหน้าเราจะไปชมกันเราจะพาเที่ยวในคณะว่าจะแซ่บเลิศขนาดไหน
อ่าครับ
รอดูช่วงหน้าครับ
อ่าครับผม
ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับในช่วง ก้าวแรกนะครับในรั้วทรายนะครับก็จะมีสาระดีๆนะครับแซ่บๆนะครับจากที่ได้กล่าวไปในข้าง
แซ่บ
อ่า
ต้น มีอะไรบ้างครับพี่ๆที่จะแนะนำให้น้องๆ
ก้าวแรกนะครับที่จะมาเหยียบในรั้วไซเราคืออาคารสิรินธรนะครับหรือชื่อย่อว่า
อ่า
SD ซึ่งในอาคารนี้ก็จะประกอบด้วยสำนักงานคณบดีนะครับ จะแบ่งเป็นฝ่ายได้แก่ฝ่าย
อ่าครับผม
บริหารการศึกษาโดยมีพี่ฟ้าเป็นคนดูแลครับในเรื่องของรายวิชาการการเพิ่มสอนรายวิชาครับผม
อ่าครับผม
อีกห้องหนึ่งสำคัญครับพี่แม็ก
ครับคือห้องกิจการนิสิตนะครับ
อ่า
คือห้องนี้จะมีหลักๆก็มีทุนการศึกษาทุนเรียนดีวินัยนิสิตและ
อ่า อ่า
กิจการนิสิตต่างๆครับ
ใช่ดูแลโดยพี่
ดูแลด้วย
พี่นัทนะครับ
พี่นัท
อ่า
ครับต่อไปครับชั้น3นี่นะครับน้องเปา
ชั้นสายมีภาควิชานะครับสองภาควิชาซึ่ง มีได้แก่ภาควิชาชีวเคมีและก็ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพนั่นเองครับ
ภาควิชา ต่อไปเราจะไปที่อาคารเคมีนะครับอยู่อาคารเคมีจะอยู่บริเวณด้านหลังครับ ด้านหลังตึก SD นะครับ
อ่า
อาคารเคมีหลักๆก็จะมี ภาควิชาเคมีใช้ทำแลบ
ถัดมาเป็นอะไรครับถัดมา
ถัดมานะครับเป็น
ด้านหลัง
อาคารฟิสิกส์ครับถัดมาจากอาคารเคมีนี่แหละคืออาคารฟิสิกส์ก็จะมีภาควิชาฟิสิกส์อยู่ชั้น2นะครับแล้วก็มีห้องแลบต่างๆมากมาย
อ่า
อ่า
เฝ้า
ติดกัน
ติดกันก็เป็นของประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหาร
อ่าครับผม
ซึ่งภาควิชานี้จะดูแลด้วยกันทั้งหมด2อาคารคืออาคาร
อ่า
ปฏิบัติการการแปรรูปอาหารแล้วก็อาคารปฏิบัติการวิศวกรรมทางด้านอาหารนั่นเองครับผม
อ่าครับ อืม
ซึ่งในส่วนนี้ก็คือภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารที่ไว้เขาเรียกอะไรอ่ะทดลองอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่อง
ทดลอง
อ่าใช่ครับ
อาหารแปรรูปอาหารนะ
แปรรูป พัฒนา
ใช่ครับ
ใช
พัฒนาอาหารต่อไปแล้วถัดมานะครับจาก
่
ใช่
อาคารปฏิบัติการทางด้านเทคโนโลยีทางอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมครับทาง
ใช่
ใช่ครับ
ด้านหน้าของอาคารก็จะเป็นตึก BS นะครับตึกสีเหลืองทาสีใหม่สวยสดใสเชียร์
อ่า เรียกเต็มๆว่าตึก
ตึก
วิทยาศาสตร์ชีวภาพอ่า
วิทยาชีวภาพ ซึ่งฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปฝั่งซ้ายมืออาคารนี้มีทั้งหมดนะครับด้วยกันทั้งหมด7 ชั้น
เจ็ดชั้นครับ
ฝั่ง ฝั่งขวามือฝั่งขวามือของเราก่อนนะครับก็จะ1 2 3นะครับก็จะเป็นของภาควิชาชีววิทยา
ครับ อ่า
นะครับ4 5 6 7
ครับ
ก็จะเป็นในส่วนของภาควิชาจุลชีววิทยานะครับส่วนฝั่งซ้ายมือ1
อืม
2 3ก็จะเป็นของวาริชศาสตร์ใช่ไหมครับแล้วก็5
วาลิส
6 7ก็จะเป็นของบัณฑิตวิทยาลัยนะครับที่ให้ปโทปเอกนะครับได้ทำแลบได้ศึกษาค้นคว้ากัน
อ่า
อีกเขาเรียกอีกฝ้าหนึ่งเลยของ
อีกฟากหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
ก็จะเป็นอาคารสีชมพูสดใสนะครับผมเขาเรียกว่าอาคารคณิตศาสตร์นะครับหรือมีชื่อย่อว่า
ชมพูสดใส
MA
อ่า
จะบอกว่าตึกนี้มีความสำคัญแก่มหาลัยนี้มาก
สำคัญยังไง
ยังไงครับ
อธิบายที่คุณ
เป็นตึกที่เขาเรียกตึกแรกสุดเลยเป็นตึกแรกและเขาเรียกตึกเก่าแก่ที่สุดของมหาวิทยาลัยบูรพา
อ่า
อ่า
นั่นเองครับนะ
และจุดนี้ต่อมาเป็นอาคารอะไร
ต่อมาเป็น ที่สุดท้ายของ
อ่า
คณะวิทย์เรานะครับเรียกว่าอะไรครับ
อาคารสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ครับผม
มีความสำคัญยังไงที่นี้คุณเปา
เขาเรียกเป็นแหล่งรวมนะเป็นแหล่งเขาเรียกอะไรไว้ประชุมเตรียมงานต
อ่ากิจกรรมต่างๆที่สำคัญสำคัญในคณะ
่างๆต่าง ใช่
อ่า
นอกเหนือจากนั้นก็คือน้องๆสามารถติดต่อรับพัสดุรับไปรษณีย์ครับถ้าบ
อ่า
อ่า
อกหน้าพ่อแม่ส่งอะไรมาส่ง
อ่า เออ
ไปเอกสารกยศมาอย่างนี้
อ่า
อ่า
จะมีอยู่แล้วทุกปีส่วน
เออ
ใช่
มากก็น้องๆก็ติดต่อรับได้ที่
อ่า
สโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ครับผม
ใช่ก็จะเป็นช่วงเวลาไปใช่ไหมคุณเป็นช่วงเวลาไป
ใช่ครับตอนนี้อยู่ช่วงในเวลาปรับปรุงยังอ่า
ปรับปรุง
ยังไม่แน่นอน
ใช่
อ่า
ขอเวลาให้บุตรไปรษณีย์อ้วนดำๆนะครับที่อยู่ประจำคณะไปคิดก่อนนะว่า
อ่าครับ
เวลาไหนว่างว่าง
เออ
ประมาณนี้แล้ว
แล้วแต่
เอ
แล้วแต่
แล้วแต่
อแล้วที่
เลย
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคุณตรงข้ามสโมสรเป็นไงตึกใหม่
ตึกใหม่ครับ
ตึกใหม่ของเรา ใหญ่มาก
กำลังสร้างครับ
น้ำพุนี่คิดว่าเซ็นทรัลมาตั้งนะ
ใช่เลยครับ
บุญเอกเซ็นทรัลจริงเพราะว่าชื่อเต็มๆเลยคือชื่อเซ็นทรัล
อ่าเซ็นทรัล
เซ็นทรัล
แลบ
แลบอ่า
แลบ อ่า
เป็นตึกเอาไว้แบบว่าทำแลบนั่นเองนะ
ใช่ซึ่งจะเปิดใช้ภายในเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องท่านไหม
นะ
น้องทันไหมน้องจะทันไหมน้องไม่ทัน
น้องทันไหมทัน
น้องน่าจะทัน
น่าจะทันนะครับน่าจะเสร็จภายในปีหน้า
สิ ถ้าไม่ลาออกก่อนนะ
อ่า ถ้ายังเรียนอยู่นะครับ
ถ้าไม่ลาออก หรือแบบว่าโดนทายโดนทานใช้แน่นอนอาคารนี้ก็จะไว้
อ่า
เรียนรวมในระดับต่างๆคือแลบฟิสิกส์แลบเคมีแลบ
ใช่ใช่ ใช่
ถูกไหมเออ
ชีวะ หรือว่า เอาไว้บริการแลบภายนอกก็จะเป็นของคณะต่างๆที่มาเรียนของเราอย่างเช่นคณะพยาบาลสห
ใช่ใช่
แพทย์นะ
เวชศาสตร์แพทย์
แพทย์เออ
ก็จะมาเรียนในอาคารนี้ก็เตรียมติดตามชมนะครับว่าจะสวยงามอลังการขนาดไหนที่ผ่านๆมาเห็นไหมโอ้เป็นคลื่นสวยงามอลังการงานสร้างน้ำพุกว้างมาก
อ่า อ่า อลังการมาก
ก็เนี่ยนะเป็นสาระดีๆนะครับที่พวกเราได้นำ
พวกเราที่นำมาฝากกันนะครับ
ได้เก็บมาฝากเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าเป็นความรู้ที่ดีเลยแหละสำหรับก้าวแรกนะครับของการมาใช้ชีวิตอยู่ภายในคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาของเรานะครับก็ถ้ามีข้อมูลนะครับที่ผิดพลาดหรืออะไรที่
อ่า ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ ใช่
อาจจะแบบ ไม่แม่นบ้าง
ไม่ชัวร์ไม่
เออไม่
ไม่
ชัวร์
ชัวร์ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเออ
ชัวร์ ไม่ครบก็ต้องขออภัย
อภัยด้วย
มาที่นี่ด้วยนะครับ
ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับโอกาสหน้าน้องๆก็จะได้เห็นพวกพี่ๆทั้ง3 คนนี้
อ่า อ่า โอกาสหน้าครับ อ่า
เดี๋ยว
อ่ะแล้วพี่อ่ะแล้วพี่ไปไหน
อ่าแล้วพี่ไปไหนแล้วครับ
พี่ก็จะมาวนเวียนอยู่
อ่ะ
อ่า
แถวๆนี้จะไม่ไปไหนจะปกป้อง
ครับผม
คุ้มครองพวกหนูต่อไป
อ่าครับ
ที่เป็นนางฟ้านะไม่ใช่ผี ก็ขอลา กับสวัสดีน้องๆแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย